สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมือสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวใส่ไก่นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมียอดมะพร้าวค่ะ พี่น้องสะโพกไก่หั่นเป็นชิ้นนะคะน้ำพริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปแล้วเราก็แช่ช่องแข็งไว้ด้วยค่ะ มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ด้วยค่ะมะเขือพวงมะเขือแกงสามลูกค่ะโหระพาแล้วก็พริกเอ่อชี้ฟ้าแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ พี่น้องใส่ลงไปน้ำค่ะมาค่ะ ก่อนอื่นทำมาลงมือผัดพริกแกงก่อนค่ะพริกแกงของเย้านี่สบได้ใส่เบิดเด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันเผ็ดนะคะ อยู่นี่เขาไม่กินเผ็ดเดี๋ยวก็จะใส่สักครึ่งหนึ่งค่ะ แต่เพื่อนๆกินเผ็ดใดกินอย่างใดใส่เบิดนี้หรือใส่มากกว่านี้ได้ค่ะ แล้วปิดหน้าต่างก่อนค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเติมกะทิลงไป กะทิซื้อกล่องเล็กค่ะ เพราะว่าเย่าบ่อยากให้มันเหลือค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงเขียวหวานไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ผัดพริกให้หอมค่ะนะคะเย่าสบเน้นแตกมันด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่าเย่าจะเน้นให้มันหอมค่ะ นะคะ บางคนเขาจะผัดใส่กับน้ำมันนะคะก็ได้คือกันนะคะพี่น้องแต่ว่าน้ำมันมันสลาย เราก็เลยไม่ทำ แบบนั้นค่ะ นี่ค่ะใส่ กะทิลงไปผัดเรื่อยๆค่ะ แกงเขียวหวานเป็นเมนูอาหารไทยที่คู่กับครัวไทยมาตลอดนะคะพี่น้องมือนะคะกระทะเยาเด้อเดียงดังค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตผัดพริกไปเรื่อยๆให้หอมค่ะๆก่อนนะคะเดี๋ยวพามาเห็ดต่อเพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลาเพื่อนๆมากเกินไปค่ะ พอผัดพริกแกงเขียวหวานเริ่มหอมค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ แป๊บนึงค่ะ ไปล้างมือแป๊บนึงค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะรวนไก่ให้พอสุกค่ะให้บ่มีน้ำเลือดน้ำหยังค่ะพี่น้องเดี๋ยวพอจะเติมกะทิส่วนที่เหลือนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่เติมไปในช่วงที่ไก่ก็ยังเป็นแบบดิบๆจะสิอยู่ค่ะพี่น้องมันจะคาวค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะกล่องเดี๋ยวมันขยับใส่ยับขาค่ะ เอาขยับเตาก็ได้ค่ะ เออ นี่ค่ะขนาดเยาใส่พริกแกงบ่หลายเลยค่ะกินยังเตะจมูกเลยค่ะกินความความฉุนนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะยายก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ ใส่หมดกล่องเลยค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปน้ำค่ะ บ่แซ่บไปให้หูไปเบิ่งค่ะพี่น้องใส่หัวน้ำล้างกล่องกะทิไป เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวจะต้มให้ไก่สุกสักนิดนึงค่ะนะคะพี่น้องพี่น้องสิว่าแกงเขียวหวานอีหยังมันคือขาวแงแก่สิเพราะว่าเยอะใส่น้ำเออ น้ำพริกแกงหน่อยค่ะนะคะเพราะว่ามันเผ็ดเกินไปที่นี่เขากินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะเคี่ยวไก่ไปอีกจักน้อยนึงค่ะ วิธีการทำของแต่ละคนคือย่าบอกนะคะบอกทุกคลิปเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าบางคนก็ถนัดอีกแบบนึงบางคนก็ถนัดอีกแบบนึงแต่ว่า ให้เฮ็ดจังไดก็ได้ให้ถูกปากเจ้าของให้กินได้ก็พอค่ะพี่น้องบ่ต้องตามสูตรเป๊ะๆก็ได้ค่ะของเย่านี่ก็คือทำแบบสไตล์บ้านๆค่ะ เดี๋ยวขอใส่ พริกแกงที่เหลือให้เบิดเลยค่ะ เพราะว่าเสียดายมัน เอาละเผ็ดก็ค่อยว่ากันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมันเบิ่งสีขาวๆมันบ่เป็นตะกินนะคะพี่น้องคล้ายๆแกงข่าไก่มากกว่านะคะเดี๋ยวเย่าเคี่ยว ไก่แหมเปื่อยจะข้าวนึงเดี๋ยวพามาเฮ็ดต่อค่ะ พอเคี่ยวไก่เริ่มสุกค่ะอยากจะใส่ยอดมะพร้าวลงไปค่ะ จะบ่ใส่เบิดด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันหลายเกินไปจะเอาแค่เอาเจาะค่ะตามด้วยมะเขือพวงค่ะใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะแล้วต่อจากนั้นค่ะยายก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ พี่น้องย่าเฮ็ดตามแบบสไตล์ของย่าเลยค่ะเพราะว่าอยู่นี่เขาจะบ่กินเผ็ดนะคะย่าก็เลยต้องใส่แบบไม่ต้องเยอะแล้วมันจะออกสีขาวๆแบบนี้ค่ะนะคะเมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสไปสองช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ผู้ใดมักแบบเผ็ดจัดจ้านสีเขียวเลยนั่นให้ใส่น้ำพริกได้อีกค่ะ หอมหวนๆค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่มะเขือแกงลงไปค่ะให้ใส่ในช่วงที่น้ำกำลังเดือดๆร้อนๆด้วยค่ะพี่น้องให้รีบคนค่ะให้มะเขือเราถูกความร้อนค่ะ จะได้บ่ดำนะคะพี่น้องไฟแห้งๆค่ะ แบบนี้เลยจ้า โอ้ยหอมเด้พี่น้อง เห็นสีสันบ่แบบว่าบ่เขียวปื้อปื้อสีบ่งามสันนะคะ พี่น้อง แต่ว่ารสชาติเนี่ยใส่ได้เลยค่ะ บ่ทันได้ชิมนะคะพี่น้อง ความหอมมันบอกไว้ก่อน เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขออนุญาตชิมก่อน อืม แซ่บ ความหวานพอแล้วค่ะพี่น้อง บ่ต้องหวานจัดนะคะ ความมันความเค็มโอเคเลยค่ะ กะทิกล่องหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ กล่องหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไป นี่เพิ่มความจัดจ้านความสีสันงดงามค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไป เยอะๆสดๆจากสวนเราเองค่ะ หอมหวนๆค่ะพี่น้อง ไข่เจียว จานหนึ่งหรือข้าวปุ้นก็ได้ค่ะ เอามาราดแกงเขียวหวาน เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวใส่ไก่นะคะเดี๋ยวจะสยกออกไปตั้งให้เบิ่งมองแจ้งๆค่ะค่ะค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวใส่ไก่ค่ะ ใส่มะเขือพวงแล้วมะเขือแกงนิดนึงค่ะ พี่น้องสีสันอาจจะเห็นแบบว่าบ่ค่อยเขียวปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าจะใส่น้ำพริกแกงหน่อยค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เขาไม่กินเผ็ดค่ะ รสชาติจะออกหวานมันเค็มนิดๆค่ะ พี่น้องนะคะกำลังแซ่บหอมใบโหระพาห้วนๆค่ะนะคะราดกับข้าวสวยฮ้อนๆหรือว่าจะกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะ ทุกผู้ทุกคนเอาถ้วยเอาซ้ำเอาจานมาค่ะ พี่น้องมากินแกงเขียวหวานยอดบักพร้าวอ่อนๆหวานๆด้วยกันค่ะมื้อนี้ค่ะ